ดาวิดบุคคลในพระคัมภีร์เป็นใคร
พระคัมภีร์1ซามูเอลบทที่ 16 ข้อ 7 แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับซามูเอลว่า อย่าตัดสินจากรูปร่างหน้าตาหรือส่วนสูง เพราะเราไม่ได้เลือกคนนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้มองอย่างที่มนุษย์มอง มนุษย์มองรูปลักษณ์ภายนอก แต่องค์พระผู้เป็นเจ้ามองดูจิตใจ
ดาวิดบุคคลในพระคัมภีร์เป็นใคร
โดยเฉพาะในพันธสัญญาเดิม และเรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยความกล้าหาญ ความเชื่อ และความล้มเหลวที่นำไปสู่การกลับใจอย่างลึกซึ้ง ดาวิดคือใครในพระคัมภีร์ กษัตริย์องค์ที่สองของอิสราเอล หลังจากซาอูล ดาวิดได้รับการเจิมโดยผู้เผยพระวจนะซามูเอล ให้เป็นกษัตริย์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า
เด็กเลี้ยงแกะผู้กล้าหาญ ดาวิดเริ่มต้นจากการเป็นเด็กเลี้ยงแกะธรรมดา แต่มีความกล้าหาญและศรัทธาอย่างแรงกล้า เขาเป็นผู้ที่กล้าต่อสู้กับโกลิอัทนักรบยักษ์ของชาวฟิลิสตีนด้วยเพียงหนังสติ๊กและศรัทธาในพระเจ้า
นักดนตรีและกวีดาวิดเป็นผู้เขียนเพลงสดุดีจำนวนมาก ซึ่งเป็นบทสวดและบทกวีที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า
บุคคลที่พระเจ้าทรงเรียกว่าชายตามพระทัยของเรา แม้เขาจะทำผิด เช่นการล่วงประเวณีกับนางบัตเชบา และการวางแผนฆ่าสามีของเธอ แต่ดาวิดกลับใจอย่างจริงใจ และได้รับการอภัยจากพระเจ้า
ความสำคัญของดาวิดในพระคัมภีร์ แบบอย่างของการกลับใจ ดาวิดไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เขาเป็นตัวอย่างของคนที่หันกลับมาหาพระเจ้าอย่างแท้จริง
สายเลือดของพระเยซู พระเยซูคริสต์ทรงถือกำเนิดในเชื้อสายของดาวิด ซึ่งเป็นการเติมเต็มคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ว่า พระเมสสิยาจะมาจากราชวงศ์ของดาวิด
ดาวิดวัยเยาว์ยืนอยู่กลางสนามรบ มือขวากำหนังสติ๊กไว้แน่น ดวงตาจ้องไปยังโกลิอาทที่สูงใหญ่เบื้องหน้า พื้นหลังเป็นท้องฟ้าหม่นและกองทัพที่ล่าถอย แต่แสงอ่อนๆส่องลงมาบนตัวดาวิดสื่อถึงการทรงนำของพระเจ้า
ความหมายสื่อถึงความกล้าที่เกิดจากความเชื่อไม่ใช่กำลังภายนอก ดาวิดไม่ได้พึ่งอาวุธหรือประสบการณ์ใด แต่พึ่งพระเจ้าอย่างเต็มหัวใจ เป็นภาพที่เตือนใจว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงได้ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถเผชิญได้ด้วยศรัทธาครับ
ดาวิดในวัยผู้ใหญ่คุกเข่าลงในห้องเงียบๆมือวางบนอก สีหน้าเศร้าแต่สงบ แสงจากหน้าต่างหรือเบื้องบนส่องลงมาเบาๆ สื่อถึงพระเมตตาและการให้อภัย
สื่อถึงการกลับใจที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ความเสียใจ แต่คือการหันกลับมาหาพระเจ้า ดาวิดแม้จะล้มแต่ไม่หลงทาง เขารู้จักพระเมตตาและยอมรับความผิดด้วยใจจริง เป็นภาพแห่งความหวัง ไม่มีใครตกต่ำเกินกว่าที่พระเจ้าจะยกขึ้นใหม่ได้
ความกล้าคือการวางใจในพระเจ้า การกลับใจคือการกลับคืนสู่อ้อมแขนของพระองค์
จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของดาวิดในพระคัมภีร์คือ หัวใจที่ติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริง ซึ่งสะท้อนผ่านหลายบทบาทในชีวิตของเขา ทั้งในฐานะผู้เลี้ยงแกะ นักรบ กวี และกษัตริย์
ความกล้าหาญที่เกิดจากความเชื่อ ดาวิดไม่ใช่แค่กล้าสู้กับโกลิอาทแต่เขาทำด้วยความมั่นใจในพระเจ้า ไม่ใช่ในกำลังของตนเอง พระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากกรงเล็บสิงโตและหมี จะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตียผู้นี้ด้วย
ความอ่อนน้อมและกลับใจอย่างจริงใจ แม้ดาวิดจะทำผิดร้ายแรงเช่น เรื่องนางบัตชบา เขากลับใจด้วยใจสำนึกอย่างลึกซึ้ง และเขียนสดุดีที่สะท้อนความเจ็บปวดและการขอการอภัยจากพระเจ้า
เป็นผู้เขียนบทเพลงสดุดีจำนวนมาก ดาวิดเป็นกวีและนักดนตรีที่ใช้บทเพลงในการสรรเสริญพระเจ้า ถ่ายทอดความรู้สึกทั้งยามทุกข์และยามยินดี
เป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าทรงเลือก แม้จะเริ่มต้นจากเด็กเลี้ยงแกะ ดาวิดได้รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์ เพราะพระเจ้าทรงเห็นใจของเขา ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก
ดาวิดในวัยเยาว์เผชิญกับอะไรบ้าง
ความรับผิดชอบในฐานะผู้เลี้ยงแกะ ดาวิดเริ่มต้นชีวิตในฐานะเด็กเลี้ยงแกะของครอบครัว เขาต้องปกป้องฝูงแกะจากสัตว์ร้าย เช่น สิงโตและหมี ซึ่งเขาเคยต่อสู้และชนะด้วยมือเปล่า ประสบการณ์นี้หล่อหลอมให้เขาเข้าใจบทบาทของผู้เลี้ยง และกลายเป็นแรงบันดาลใจในการเขียน
2. การเผชิญหน้ากับโกลิอัท ดาวิดอาสาออกไปสู้กับโกลิอัทนักรบยักษ์ของฟิลิสเตีย ทั้งที่เขายังเป็นเด็กและไม่มีอาวุธหนัก เขาเผชิญกับการดูถูกจากพี่ชายและจากโกลิอัทเอง แต่เขายืนยันว่า การรบครั้งนี้เป็นของพระยาเวห์ การต่อสู้นี้แสดงถึงความกล้าหาญที่เกิดจากความเชื่อ ไม่ใช่จากกำลังภายนอก
3. การถูกมองข้ามและดูแคลน เมื่อซามูเอลมาหาครอบครัวของดาวิดเพื่อเจิมกษัตริย์ใหม่ พ่อของเขาไม่ได้พาเขาออกมาแนะนำเพราะคิดว่าเขาไม่เหมาะสม แต่พระเจ้าตรัสว่า มนุษย์มองดูรูปลักษณ์ภายนอก แต่พระเจ้าทรงมองดูจิตใจ
4. การเติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้า ดาวิดใช้เวลาคนเดียวในทุ่งเลี้ยงแกะเพื่อสวดอ้อนวอน แต่งเพลง และใคร่ครวญถึงพระเจ้า สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นนักดนตรีและกวีที่มีหัวใจอ่อนโยนและลึกซึ้ง
ทั้งหมดนี้ทำให้ดาวิดในวัยเยาว์ไม่ใช่แค่เด็กเลี้ยงแกะ แต่เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับภารกิจใหญ่ในอนาคต